รับคนแคบเ<ว>น, <fists> น,นี่ยชินิการของเราบนเรือลอทั้งใบไม่มีแรโงโน้มถ่วงชั่วขาดมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องยกหมอนเธอยังไม่มีเงินใครดูแค่เสียวนาทีแต่เป็นเวลาที่นานๆเรยวได้ only o ก e แต่เธอเท่าน,นั้น<า>ทีน่ต้องการเธอเปลี่ยนทุกทฤษฎีให้เปลี่นไปตลอด จะหยุดเวลาหมดแรงจนเดินสะดุดมัตอนที่หยุดแล้วหันมาไม่ว่าเป็นใครก็หันตาเธอทำให้โลกถึงใบ้า้หุนชชาลงทุกอย่างดูมือนจะสดใสาว่าตอนที่เธอทำนางลงชีวบอกหน่อยทำไมเธอถึงดูดีเท่นี้ว่าฉันว n นให้คิดถึงว่าฉันนีแอบยิ้มแอบมองเธออยู่ใตกล้ๆเ็สายลอนอูสก๊อตง n นอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหนแลยเธออาจไม่รู้เธออาจไม่ อ,อ๋ออยู่ก g o จะ o do ย o ่ก o t จะ do แค่มองว่าชอบเธอกใจมันชอบเลยเดเปลี่ยวไปมันสายลมแล้วเธอจะรู้ตัวไหมของใจจะหลายคนบนโลกทั้งใบไม่มีแวงโน้มถ่วงชั่วขณะมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวช่วยต้องหยุดมองเธออยังไม่มีเงินใครหนึแค่เสี้ยวนาทีแต่เป็น,นเวลาที่เลนนานเดีนนยได้ only one แค่เธอเท่านั้นที่ต้องการถาเปลี่ยนตัอทฤษฎีให้เปลี่ยนไปต,ต,ตลอดการที่หยุดกลาด้ เวลแต่พาของเธออย่างกว่าถึงเธอทำให้ฉันมันอยู่ในฝันจนแทบจะลืมเวลาตื่นอยากจะลองหลับตาแต่เธอได้มองกลับมามันคลับคลายคลับคลายแล้วเธอก็เดือลับลาไม่ได้ยินคำพูดเลยกต่ควทำตัวให้ฉันเป็นได้แค่คนที่เธอไม่เคยจะจำมันเวทมนตร์ยิ่งสลายดับแม้จะยันเล่นคนไม่เก่งยันสิ้นจะอยู่ที่ไหนและ let me have it จะมีคุืกลับถ้าตื่นขึ้นมาในพรุ่งนี้ทั้งโลกนั้นมีแค่สองเรามนที่ในฝันเอาไว้เธอคงไม่เข้าใจมันอาจจะมีสักวันไม่ว่าจะนานเท่าไรเวลาเลทั้งใบไม่มีแรโน้มถล o ชั่วขณะมันไม่มีอะไรที่ต้องห่วงเธอทำให้ทุกๆอย่างไม่เคลื่อนไหวฉันต้องหยุดมองเธออย่างไม่มีเงื่อนไขเพียงแค่เสี้นาทได้เป็นเวลาท,ที่น่านา o t h only one แค่เธอเท่านั้น